สวัสดีครับวันนี้งานอาคารสถานที่นะครับได้มาเตรียมความพร้อมนะครับในการเข้าใช้โรงอาหารนะครับโรงเรียนโชคชัยสามัคคีนะครับวันนี้เราจะมีมาตรการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันทีละหัวข้อไปนะครับ อ่านะครับในระหว่างนี้ก็จะเป็นการนะครับพ่นจุดนะครับเพื่อบอกตำแหน่งของผู้ยืนนะครับในโรงอาหาร เรานะครับโดยนักเรียนนะครับหกทับสิบสองนะครับนักเรียนลงมือได้เลยนะครับกำหนดจุดนะครับจุดยืนนะครับผม โดยใช้การใช้สีสเปรย์นะครับพ่นจุดบริเวณยืนนะครับในขณะที่รอซื้ออาหารนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการบอกตำแหน่งนะครับในการเข้าพื้นที่ทำงาน เข้าซื้ออาหารนะครับในโรงอาหารโรงเรียนโชคชัยสามัคคีเรานะครับ บรรยากาศในขณะนะครับนักเรียนนะครับจิตอาสานะครับหกทับสิบสองอุตสาหกรรม กำลังกำหนดจุดพื้นที่นะครับยืนในการ เข้าแถวซื้ออาหาร ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการนะครับติดตั้งนะครับตาข่ายเขียวนะครับ เพื่อกำหนดพื้นที่บริเวณนะครับในการให้นักเรียนนะครับรวมทั้งครู บุคลากรทางการศึกษานะครับเข้าพื้นที่ในส่วนของโรงอาหารนะครับเพื่อกำหนดเข้า และออก เป็นเส้นทางเฉพาะนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากห้องอุตสาหกรรมนะครับหกทับสิบสองนะครับนักการนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ในส่วนด้านหน้านะครับของเราก็ได้ออกแบบนะครับให้นักเรียนนะครับ แบ่งเลนนะครับแบ่งเลนให้เข้านะครับและออกนะครับให้เป็นเลนนะครับ เพื่อป้องกันการเดินสวนกันในปริมาณที่ นะครับนักเรียนเข้าใช้พื้นที่โรงอาหารนะครับทำให้แน่นจนเกินไปในระหว่างขาเข้านะครับ เราได้ออกแบบนะครับแล้วก็ได้ติดตั้งนะครับโดยคุณครูนะครับคุณครูอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็น้องฝึกสอนนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็จะเป็นออกแบบนะครับโครงเหล็กกั้นเป็นแนวนะครับรั้วนะครับบ่งบอกว่าเป็นนะครับ ทางเข้านะครับบ่งบอกว่าเป็นทางเข้านะครับ เช่นกันนะครับพอเข้าแล้วนะครับก็กำหนดพื้นที่นะครับเป็นป้ายบอกนะครับเพื่อเป็นพื้นที่ออกนะครับ